ค่ะ ชื่อธัญรัตน์มกเกษมนะคะ ชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะ มาจากเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือค่ะ
หนูติดสาขาการจัดการค่ะ
ผมชื่อก้าครับ สาขารปสครับ เอกการปกครองท้องถิ่นครับ
ชื่อพีทครับ เอกการปกครองท้องถิ่นเหมือนกันครับ
ค่ะ ชื่อปุ้มปุ้ยค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ชื่อดวงแก้วค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
จริงๆแล้วแม่เป็นศิษย์เก่าพิบูลคือเรียนที่นี่ทั้งป.ตรีและป.โท ก็เชื่อว่าในศักยภาพของอาจารย์ที่นี่จะส่งเสริมให้เด็กที่เนี่ยออกไปในทำงานในสถาบันที่ดี
สองเหตุผลที่ต้องมาเรียนที่พิบูลเนี่ยนะครับก็คือเหตุผลหลักๆเลยพิบูลสงครามคือแหล่งผลิตของปัญญาชนหรือว่าผลิตบุคลากรที่จะนำไปสู่ประเทศได้การมาเรียนที่นี่เหมือนการได้มาเรียนกับครอบครัวแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆที่ได้จากที่นี่สามารถไปต่อยอดพัฒนากับตัวเองในอนาคตได้แน่นอนครับ
ขอสามคำให้กับม.พิบูลครับ
ต้องมาเรียนครับ
มารายงานตัวค่ะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ภาษาไทยค่ะ
ครุศาสตร์ภาษาไทยค่ะ
การตลาดเชิงสร้างสรรค์และดิจิทัลครับ
เรียนที่นี่ดียังไงเหรอคะ ก็คือ 1 ได้รุ่นพี่ได้เจอรุ่นพี่ใหม่ค่ะ ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ที่ไม่เคยได้เรียนรู้ค่ะ ถ้าค่าเทอมมีปัญหาสามารถแต่งชุดนักศึกษามาหาพี่ๆกยศได้นะคะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาของที่นี่ค่ะ
ชื่อเล่นและสาขาวิชาที่น้องติด
ชื่ออุ๋มอิมค่ะหนูติดคณะครุศาสตร์ค่ะ เอกประถมศึกษาค่ะ ชื่อครีมค่ะ ติดคณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาประถมศึกษาค่ะ
ชื่อลูกปลาค่ะ ติดมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษค่ะ
ชื่อเล่นชื่อฟิล์มนะคะ สาขาที่ติดเคมีค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นพี่ด้วยนะคะ
ฝากดูแลผมด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
เป็นรุ่นน้องของคนที่เรียนครูได้ทั้งความรู้และความรักขอบคุณค่ะ
ขอฝากตัวกับรุ่นพี่ด้วยนะคะ แล้วก็ อยากจะปรึกษาหรือว่าถ้ามีอะไรก็ ให้คำปรึกษาน้องๆได้นะคะ friendly ค่ะ
อยากบอกอะไรรุ่นพี่ครับ
ใจดีกันหนูหน่อยนะคะ หวาค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อนนท์ค่ะ วิทยาการจัดการค่ะ
ชื่อเปตองครับ วิทยาการจัดการครับ
ติดสาขาบัญชีบัณฑิตค่ะ คณะวิทยาการจัดการค่ะ
คณะครุศาสตร์ครับ สาขาการศึกษาประถมศึกษา
คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการครับ
รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆครับเพราะว่าเห็นน้องตั้งใจที่จะมาสมัครที่พิบูลของเราเยอะกันมาก ผมก็รู้สึกดีใจกับน้องๆที่จะเข้ามาอยู่ในหอพักของเรา แล้วก็ถ้ามีปัญหาปรึกษาพี่ๆได้ทุกคนเลยครับ
ก็ปรึกษากันอยู่นะคะ ว่าอันนี้ก็ คือหลานก็เรียนที่นี่อะค่ะ ก็ประสบความสำเร็จดี แล้วก็ใกล้บ้านด้วยแม่ก็ดูแลกันได้ง่ายอะไรเงี้ยลูกก็เห็นดีด้วยก็เลยมาอยู่ที่นี่ แม่ก็มองว่าคณะนี้ก็เป็นคณะที่สามารถไปราชการก็ได้ ไปธุรกิจก็ได้ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือใกล้บ้านเราด้วย แม่ดีใจไม่ต้องทำให้แม่เป็นห่วง
สัญญาว่าจะตั้งใจเรียนจนเรียนจบครับ
หวังว่าอยากให้ลูกเรียนให้จบค่ะ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีเลยค่ะ
ก็อยากจะบอกรุ่นพี่ว่าช่วยชี้แนะแล้วก็ดูแลพวกหนูดีๆนะคะ อย่าแกล้งกันเยอะนะคะ
ม.พิบูลเป็นม.ที่น่าอยู่ครับ เป็นสถาบันที่เด่นในเรื่องคณะครุศาสตร์ครับ
ในมหาลัยของเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็วิชาการที่เรียนนะคะเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะเขา support เราทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็บรรยากาศในมหาลัยก็ดีมากๆเลยค่ะทั้งห้องสมุดเอ่ยอาหารการกินก็อร่อยค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะไม่เชื่อเราลองมาเรียนที่นี่กันดูนะคะ
สำหรับวันนี้การรายงานตัวนักศึกษานะครับรอบที่ 1 หรือว่ารอบ portfolio นะครับนักศึกษาใหม่ลูกพิบูลนะครับก็มารายงานตัวกันอย่างล้นหลามนะครับเท่าที่เช็คเมื่อสักครู่นี้ยอดน่าจะเกิน 90% นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆขอบคุณคุณครูที่โรงเรียนนะครับที่ให้ความไว้วางใจที่ส่งนักเรียนนะครับมาเรียนที่พิบูลสงครามรวมถึงน้องๆนักเรียนที่ตัดสินใจมาเรียนที่พิบูลสงครามนะครับผมทั้งนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับของนักเรียนนะครับทุกคนเลยนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ให้ความไว้วางใจกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ของเรา แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า น้องๆนะครับก็จะสื่อสารไปยังรุ่นน้องต่อๆไปนะครับให้เข้ามาเรียนที่พิบูลสงครามของเรามาเป็นลูกพิบูลด้วยกันครับ
ที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ที่ไม่ไปที่อื่นก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่นเพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงครามที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ที่ไม่ไปที่อื่นก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่นเพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงครามที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ที่ไม่ไปที่อื่นก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่นเพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงครามที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ที่ไม่ไปที่อื่นก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่นเพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงคราม
งามทุกยามที่มอง งามดังทองเรืองรองผ่องใส งามเพียบพร้อมทั้งกายและใจ สุดวิไลในศิษย์พิบูล